เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยเลยแล้วกันนะครับผมอยู่กับผม Teelek ในเกม Line Rangers กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปวิเคราะห์ว่าแสงมืดใหม่จะมาเดือนหน้าหรือเปล่านะครับเนื่องจากปัจจุบันนี้นะครับได้มีการเปลี่ยนแปลง plan อะไรหลายๆอย่างของเกมนี้นะครับอย่างเช่นบอส ซี อี โอ ที่มาเดือนธรรมดารอบปกติที่ไม่ควรจะมานะครับดันมีบอส ซี อี โอ โผล่มานะครับ แล้วก็การมาของแสงมืดที่จากเดิมมาเดือนละสองตัวเหลือเพียงแค่เดือนละตัวนะครับผม ซึ่งก็นำไปสู่ ทฤษฎีที่ว่าแสงมืดจะมาเดือนหน้านะครับ ก็คือเดือนหนึ่งจะมีแสงมาตัวเดียว แล้วก็คั่นด้วย collabo อีกเดือนหนึ่งก็จะมีมืดแค่ตัวเดียวนะครับหลังๆมานี้แสงมืดจะไม่มาเป็นคู่แล้วนะครับแสงมืดจะมาเดือนละตัวเท่านั้นนะ ทำไมแสงมืดถึงจะมาเดือนปกติทุกเดือนนะครับแบบสลับกันอย่างเช่น แสงมาเดือนหนึ่ง สลับด้วย collabo แล้วก็มืดจะมาอีกเดือนหนึ่งนะครับ หนึ่งบอส ซี อี โอ ออกมาเดือนธรรมดานะครับ อันนี้ก็เป็นหลักฐานอย่างหนึ่งเลยนะครับที่ชี้ว่า แสงมืดจะมาทุกเดือนแบบสลับกันนะครับ สองก็คือเกมอยากแบ่งขายแสงเดือนหนึ่งมืดเดือนหนึ่งต้องการให้คนเติมทุกเดือนนะครับ เพราะว่าเดือนปกตินะครับเกมจะขายแสงมืดเก่า ผู้เล่น top ๆนะครับเขาก็ ไม่เลือกที่จะเติมอยู่แล้วนะซึ่งรายได้หลักก็มาจากผู้เล่น top ๆนี่แหละเขาก็ไม่เติมนะครับ แต่ถ้าเกิดมีแสงมืดใหม่มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้เล่น top ๆหรือผู้เล่นธรรมดาก็ ต้องการหานะครับ มาดูในส่วนของฝั่งที่คิดว่า แสงมืดจะไม่มาเดือนหน้านะครับ ก็คือ จะมาเหมือนปกติแค่ แสงมาเดือนหนึ่ง แล้วอีกสามเดือนมืดก็จะมาตัวหนึ่งนะครับ หนึ่งก็คือบอส ซี อี โอ ทำออกมาเพื่อไม่ให้ครบรอบ เจ็ดจุดห้า ปีมันน่าเบื่อนะครับ ก็คือ เดือนครบรอบ เจ็ดจุดห้า ปีไม่ควรจะน่าเบื่อนะครับสองก็คือ ตัวเกมตั้งใจทำแสงมืดออกมาเดือนละตัวเพราะถ้าทำออกมาเดือนละสองตัวเนี่ยมันจะเยอะเกินไปต้องการให้มีความแรนะครับคือแสงมืดเนี่ย เป็นตัวที่เก่งมากนะครับทำออกมาแล้ว เปลี่ยนเมตาตลอดแต่ถ้าเกิดทำออกมาเดือนละสองตัวเนี่ย ตัวเก่งๆมันก็จะล้นนะครับ สามก็คือเกมไม่ทำแสงมืดออกมาใหม่ทุกเดือน แบบสลับกัน เพราะเดือนธรรมดาต้องเว้นไว้ขายแสงมืดเก่า อันนี้อาจจะไม่จริงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามีแสงมืดใหม่ของทุกเดือนเนี่ย แสงมืดเก่าจะเอาไปขายเดือนไหนล่ะครับ สี่ถ้าทำออกมาทุกเดือนเดือนละตัวผู้เล่นจะเสียเปรียบเพราะต้องเสียเงินเยอะคูณสอง สายฟรีก็อยู่ยากขึ้นทำให้คนด่านะครับ อันนี้จะเป็นความเสียเปรียบของผู้เล่นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทำออกมาขาย แยกแบบนี้เนี่ยทำให้ ผู้เล่นเสียเปรียบแล้วต้องเติมเกมเยอะขึ้นนะครับ สายฟรีก็จะอยู่ยากขึ้น เพราะว่าถ้ามันแยกตู้เนี่ยเราก็ต้องใช้กำลังสุ่มมากขึ้นนะครับ อยู่ที่ผู้พัฒนาเลยนะครับ ว่าจะเข้าข้าง ตัวเกมหรือจะเข้าข้างผู้เล่นนะครับ ห้าก็คือยังไม่มีข่าวหลุดมาเลยนะครับ ว่าจะมีแสงมืดใหม่มาเดือนหน้า คือแสงมืดใหม่นะครับ ปกติถ้าเกิด เดือนที่จะมีแสงมืดใหม่เนี่ย จะมีข่าวหลุดบ้างนะครับว่า จะเป็นตัวอะไรเป็นรูปภาพ หลุดหรือ มีข้อมูลเบาะแสอะไรบ้างนะครับ แต่ว่า รอบนี้ไม่มีเลยนะ ก็ผมไม่ขอสรุปแล้วกันนะครับว่าแสงมืดใหม่เนี่ยจะมาเดือนหน้าหรือเปล่านะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆลองคิดแล้วก็คอมเมนต์กันดูนะครับว่า ว่าคิดยังไงกับการเปลี่ยนแผนของผู้พัฒนานะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับผม สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย